สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะ ยูสคาร์นะฮะ อ่า วันนี้นะฮะผมมีรถ พี พี วี เข้าใหม่อีกหนึ่งคันราคาเบาๆนะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะฮะโฉมปี สองพันสิบสอง อยู่นะครับ แนะนำคันนี้เลยนะฮะ เป็นตัว Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที ขับสอง เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ไมล์ใช้งานไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะฮะ ได้เป็นสีขาวนะครับ พร้อมล้อแม็ก นะครับ มาให้นะครับ ทั้ง เบิกใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะนะครับ ก็นะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์ดีได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของ Pajero Sport คันนี้นะ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกและก็ภายในของเจ้าตัว Pajero Sport คันนี้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับ อ่า นะครับ ก่อนที่ไปชมนะ เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับราคาเราเปิดขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ขอเพียงลูกค้ามีรายได้สองเท่าของค่างวดนะ อย่างคันนี้ประมาณ หมื่นหกหมื่นเจ็ด นะฮะ สามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่มีประวัติล่าช้านะครับ ก็สามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ อ่า คันนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับ Common Rail ดี ไอ ดี นะครับ เป็นตัวโฉมปี สองพันสิบสอง ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์กับฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าจะได้เป็นสีดำ ด้านนะครับนะ มีตัวฉีดโคมไฟมาให้ด้วย มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ รถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ในส่วนตัวบอดี้โครงสร้างนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับนะรัดด้วยกับตัวยางดันล็อกนะครับ เอ ที สองศูนย์ นะครับผม นี่ล้อแม็กขอบ สิบแปด ไซส์ยาง สองหกห้า นะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆนะฮะ นี่ล้อแม็กแบบขอบ สิบแปด นะครับ นะ เป็น ล้อ อ่า รุ่นอะไรผมไม่ทราบนะ ในส่วนตรงนี้ไม่ค่อยมีความรู้นะครับ สวยเลยนะครับ ล้อแม็กไม่มีดุ้งไม่มีแบบนะ เสียเลยนะครับ แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเดิมๆนะครับ ไม่มีจมน้ำที่คว่ำจมน้ำบันได ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมนะครับ นี่เลยนะฮะบันไดข้างจะเป็นสเปคเดิมนะครับ ตัวรถบางๆเลยนะครับ นะ กระจกด้านหน้าก็ของเดิมๆนะครับ ภาษีพรบต่อให้กระจกพับปรับไฟฟ้า บอดี้โครงสร้างนะ มี roof rack มาให้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ นะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี roof rack รถสีขาวล้อแม็กทองโหสวยหล่อเลยนะฮะหล่อเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ด้านท้าย มีเซ็นเซอร์มาให้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ จะเป็นแบบไฟท้ายเดิมแท้โรงงานนะครับนะไม่มีแต่งรายงานนะครับ หลอดไส้นะครับท่อก็จะเป็นปลายท่อแต่งนะครับ แบบนี้เลยช่วงลงช่วงล่างนะครับเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ไม่มีแบบสนิมนะครับนะไม่มีแบบสนิมให้นะครับ ตรงนี้แบบเดิมๆนะมีที่ปัดน้ำฝนนะครับอ่าด้านหลังก็จะเป็นตัวไล่ฝ้าแล้วนะฮะกระจกไล่ฝ้าแล้วนะครับ ภายในนะครับเบาะเบิร์ต่างๆตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตน็อตไม่มีขยับนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่มีขยับเลยเดิมๆเบาะจะเป็นสีครีมนะฮะดูสะอาดตามาก แล้วก็เบาะสามารถพับได้ด้วยนะครับ นี่นะครับสามารถพับได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย นะสวยๆนะฮะนี่แล้วก็มีที่เก็บของมาให้ด้วยนะครับแอร์ราวแล้วนะฮะนะครับแอร์จะเป็นแอร์ราวแล้วนะครับผมสวยๆเลยนะครับนะสำหรับเพื่อนๆใดที่สนใจนะต้องรีบนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาแบบนี้ หน้าครบนะครับจัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลยนะครับปลายท่อจะเป็นปลายท่อแต่ง แบบนี้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ ภายในนะครับแผงประตูตรงนี้จะเป็นสีดำตัดกับตัวสีบรอนซ์แล้วก็ตัวนี้นะครับสะอาดมากสะอาดตามากนะครับตัวนี้นะครับตะเข็บเป็นอาร์ตต่างๆเดิมๆนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ นั่งได้สามคนนะด้านด้านแถวที่สองนะครับ สวยๆเลยนะครับผมนะพรมนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ราวนะครับ แบบกดแบบนี้นะครับ นี่นะครับภายในห้องโดยสารสะอาดเลยแหละนะฮะสะอาดเลย แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มาให้น็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลย นี่นะฮะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในหน่อย จอนะครับ จอจะเป็นแบบจอแบบ เอ่อ Android นะครับ จอ Android แบบนี้เลยนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย นี่นะฮะกล้องถอยหลังนะครับแอร์แบบ manual นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับสอง นะภายในค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ ภายในค่อนข้างสะอาดมากนะครับนะราคา แปดแสนเก้าหมื่น เอ้ยไม่ใช่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ นะแล้วก็ห้องเครื่องนะครับดูนะครับห้องเครื่อง เดิมๆนะเบรก เอ บี เอส นะครับ เครื่องแห้งสนิทนะเป็นตัวเครื่อง common rail เทอร์โบนะครับทางนงทางหน้าต่างๆนะครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยแผงฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่สภาพเดิมนะครับนะก็ ดูได้เลยนะครับ เข้ามาดูมาทดลองขับได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Pajero คันนี้นะครับ เป็นรถ สองจุดห้า นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า จี ที ปี สิบสอง นะครับ ไมล์แสนสองนะครับนะรถบ้านด้วยนะครับ สวยๆนะสนใจติดต่อนัดหมายเข้ามาดูรถได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ราคาขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากด้วยก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับนี้ผมมะ ยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ